อีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะก็คือกรณีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศขึ้นภาษีตอบโต้ประเทศต่างๆและไทยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะโดนเรียกเก็บภาษี 36% กำลังจะมีผลในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเมื่อวานนี้นะคะจริงๆถ้าตามเวลาในบ้านเราก็คือเมื่อคืนนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นชาร์ตที่ประธานาธิบดีท รัมป์นะคะทำมาเพื่อจะมาอธิบายว่า
China, first row. China, 67%.
สหรัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องตอบโต้ประเทศต่างๆในวันที่เขาเรียกว่าวันปลดปล่อยหรือ
That's tariffs charged to the USA, including currency manipulation and trade barriers.
Liberation Day ค่ะ
So
ในตารางนี้ค่ะท่านผู้ชมประธานาธิบดีท
67%, I think you can, for the most part, see it.
รัมป์เขาจะมีตัวเลขสีฟ้าตัวเลขฝั่งซ้ายอะในอันนี้ที่เราทำนะคะเขาจะอ้างอิงว่าประเทศต่างๆเหล่านี้เรียกเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมพิธีการต่างๆเป็นตัวเลขแบบนี้นั่นเป็นเหตุผลทำให้เขาเลือกตอบโต้แบบ ลดลงมาแล้วส่วนใหญ่จะประมาณครึ่งหนึ่งอย่างเช่นของไทยอะค่ะเขาอ้างว่าเราไปเรียกเก็บภาษีสินค้าเขา 72% ซึ่งเดี๋ยวติดตามกันไปนะคะท่านนายกแพทองธารจะออกมาบอกว่าไม่ใช่ทรัมป์บอก 72% และเขาก็เลยตอบโต้แบบมีส่วนลดแล้วครึ่งหนึ่ง 36% แล้วก็ยังมีประเทศต่างๆมากมายนะคะท่านผู้ชมที่ติดอยู่ในลิสต์แต่ละคนโดนหนักๆทั้งนั้นที่ดูจะเบาสุดก็คือสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะคะที่โดนไป 10% ท่านผู้ชมวันนี้นะคะ มาดูของบ้านเราก่อนตลาดหุ้นไทยเราก็รับข่าวร้ายนี้ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยจริงๆก็อาการย่ำแย่อยู่แล้วนะคะวันนี้อาการทรุดหนักลงไปอีกดัชนีดิ่งลงแรงไปอีกกว่า10จุดนะคะก็คือเห็นผลทันทีตั้งแต่เปิดตลาดมาเพราะว่าข่าวร้ายมันมากลางดึกเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนี่ยดัชนีติดลบไป 13.21 จุดหรือคิดเป็น 1.13% ดัชนีอยู่ที่ 1,159.48 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 36,940 บาทนะคะล้านบาทนะคะ คือจะเห็นเลยว่ามันส่งผลกระทบชัดเจนจริงๆก็ตลาดรับรู้ประเด็นนี้ไปแล้วแหละค่ะว่าจะมีการขึ้นภาษีแน่ๆคิดว่าไทยเราโดนแน่ๆเพราะว่าเราได้ดุลการค้าสหรัฐมาโดยตลอดแต่ตัวเลขที่ออกมามันก็มากกว่าที่นักลงทุนคาดการไว้และหนักกว่านั้นก็คือมันโดนในหลายประเทศด้วยฉะนั้นจากเดิมที่เราเคยคิดว่าถ้าเกิดเราโดนเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะมีการย้ายฐานการผลิตมาให้มาผลิตในบ้านเรา สมมติประเทศอื่นโดนมากกว่าเราอย่างเงี้ยปรากฏว่าเราโดนแทบจะสูงที่สุดเลยนะคะฉะนั้นก็เป็นข่าวร้ายสำหรับตลาดหุ้นไทยขณะเดียวกันทางรอดของนักลงทุนก็คือทองคำเงินไหลเข้าลงทุนในทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหนาแน่นราคาทองสปอตปรับขึ้นทำ all time high ติดต่อกัน5วันและเป็นครั้งที่21ของปีนี้แตะ 3,167 ดอลลาร์ค่ะและกองทุน SPDR ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเข้าซื้อทองเพิ่มอีก 0.57 ตันบ้านเราเองเปิดตลาดมาสมาคมค้าทองคำปรับขึ้นทันที650 บาทเป็นระดับสูงสุดใหม่อีกแล้วนะคะทองแท่งขายออกบาทละ 51,250 บาทรูปพรรณ 52,000 แล้วค่ะพี่ไก่
ครับ
52,050 บาทนะคะแล้วตลอดทั้งวันก็ผันผวนหนักส่วนหนึ่งก็คือมาตรการมันเพิ่งประกาศวันนี้เพิ่งเห็นตัวเลขกันวันนี้นะคะก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันต่อแล้ว